สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับครูขวัญ ครูธรรมนูญเสาแก้วนะครับ จากโรงเรียนวัดบ้านแขมครับ โอเคครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาพบกันในส่วนของรายวิชาวิทยาการคำนวณนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ คราวนี้ คราวที่แล้วนะครับ เราเรียนรู้กันเกี่ยวกับของเครือข่ายคอมพิวเตอร์ไปแล้วนะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้เพิ่มเติมครับ เพื่อให้ครอบคลุมเกี่ยวกับทั้งเครือข่ายแล้วก็การใช้งานละ ในส่วนของวันนี้นะครับ เราจะมาดูกันถึงส่วนของการใช้งานครับ อ่ะ โอเค งั้นไปกันเลยครับ อ่ะ โอเคครับ ในส่วนของการใช้งานนะครับ อ่า ของเรา <coughs> อ่า เดี๋ยวครูจะย่อให้ตัวเองเล็กๆก่อนนะ โอเค <coughs> นะครับ ในส่วนของการใช้งานของเรานะครับ ในส่วนนี้เนาะ การใช้งานอินเทอร์เน็ตนะครับ แน่นอนครับว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยรู้จักอยู่แล้วว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้งานอย่างไร อินเทอร์เน็ตเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเราไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันเป็นทั้งในส่วนของการใช้งานสืบค้นข้อมูล แม้การใช้งาน เล่นเกมฟังเพลงดู YouTube ทุกสิ่งทุกอย่างเราเราใช้งานบนอินเทอร์เน็ตหมดเลยนะครับ คราวนี้เนี่ยเรารู้จักอินเทอร์เน็ตดีแค่ไหน ไม่ใช่แค่เปิดมือถือปุ๊บ แล้วก็ search หาสิ่งที่เราต้องการอย่างเดียวนะครับ จะดูคลิปจะดูนั่นดูนี่ หรือไม่งั้นบางคนก็เปิดดูแค่ TikTok เลื่อนไปเลื่อนมา เลื่อนไปเลื่อนมาอย่างเดียว ซึ่งมันอาจจะไม่ได้ประโยชน์สูงสุดตามที่เราคาดหวังไว้นะครับ คราวนี้วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันถึงในส่วนของการใช้งานแบบละเอียดขึ้นนะครับ โดยก่อนอื่นเลยเราต้องรู้จักคำเหล่านี้ก่อนครับ เพื่อจะได้สื่อสารกันได้เข้าใจเนาะนะครับคำแรกที่ที่เราต้องรู้จักกันนะครับ ก็คือคำว่าเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ เว็บไซต์ก็คือเป็นเป็นเว็บไซต์ที่เราดูทุกวันนี้ครับ เป็นแหล่งเก็บข้อมูลต่างๆ ที่มีผู้คนเนี่ยสร้างขึ้นมา แล้วก็เขาก็แชร์ข้อมูลไว้บนอินเทอร์เน็ตนะครับคำที่สองนะครับ ชื่อคำว่าเว็บเบราว์เซอร์ เว็บเบราว์เซอร์ตัวนี้ก็คือเครื่องมือที่เราเนี่ยจะสามารถทำการเข้าไปดูเว็บไซต์ของเขาได้ครับ ซึ่งโดยปัจจุบันนี้ที่เรารู้จักกันมีไม่เยอะเนาะ มีที่ใช้กันโดย โดยโดยหลักเลยเนี่ยทุกวันนี้ที่เราใช้ก็คือเป็นของ Google Chrome นะครับ อย่างกับของตัวตัวอ่าของตัวนี้เนาะตัวนี้ ของตัว Google Chrome ตรงนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้งานเยอะกันกันโดยตลอดเนาะส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือตัวของ Microsoft Edge นะครับ ถ้า Microsoft Edge เนี่ย จะเป็นตัวที่แถมฟรีมากับโปรแกรม เขาเรียกไงระบบปฏิบัติการ Microsoft เลยนะครับ คือ คือมีคอมเนี่ยก็จะมี Microsoft Edge มาให้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นของมือถือเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นของแต่ละค่ายเขาก็จะมีแตกต่างกันไปเนาะ คราวนี้เนี่ยในส่วนของที่เป็นของ Google Chrome เนี่ยนะครับ ก็จะเห็นได้ เราต้องดาวน์โหลดมานะครับ หรือไม่งั้นถ้าในเครื่องของเรามีเนี่ยก็ควรจะอัปเดตนะครับ ก็จะใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ มาดูต่อนะครับ คำต่อมานะครับก็คือคำว่า ยู อาร์ แอล ยู อาร์ แอล ตรงนี้ก็คือตำแหน่งเว็บไซต์ที่เราที่เราดูครับ ยู อาร์ แอล ตรงอ่านี่นี่นี่ตัวนี้ครับ นี่คือตัวอย่างเนาะ นะครับ ยู อาร์ แอล เช่น ยู อาร์ แอล ของเว็บไซต์นี้คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท กูเกิล ดอท ซี โอ ดอท ที เอช อันนี้คือ ยู อาร์ แอล นะครับ ยู อาร์ แอล ชื่อเต็มของมันเลยนะครับ เอช ที ที พี colon slash slash w w w dot google dot co dot th อันนี้คือ ยู อาร์ แอล แบบเต็มนะครับ อ่ะคราวนี้ คำต่อไปครับก็คือคำว่า เอช ที ที พี ตัวนี้นะครับจะเป็น ทำหน้าที่เป็น ส่วนของเชื่อมโยงแล้วก็แลกเปลี่ยนข้อมูลอินเทอร์เน็ตนะครับ เป็นเป็นลักษณะของการการบีบเข้าไปอีกว่า ว่ามันคืออะไรเนาะ <coughs> โดยตัวนี้เราไม่ค่อยพูดถึงกันเท่าไหร่นะครับ เราจะเน้นหนักไปที่ ยู อาร์ แอล ถ้าพูดถึง ยู อาร์ แอล ปุ๊บ นั่นคือทั้งหมด อ่าทั้งหมดเลยนะครับ เป็นอ่าเป็นตัว address มันทั้งหมดเลยนะครับ ข้อที่ห้านะครับ ก็คือคำว่า World Wide Web หรือว่า ดับเบิลยู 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 นะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็คือเป็นบริการนะครับของอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานพื้นฐานเลยว่า อ่าจะต้องมีทุกเว็บไซต์จะต้องมีคำว่า ดับเบิลยู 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 นะครับ ตรงนี้จะต้องมีนะครับ เป็นเป็นมาตรฐานไว้นะครับ ต่อไปครับ คำว่าเว็บเพจครับ เว็บเพจก็คือ อ่า ถ้าถ้าเปรียบไปเนาะหนังสือนะครับ หนังสือทั้งเล่มเนี่ยเราเรียกว่าเว็บไซต์ <coughs> หน้าปก หน้าปกเนี่ยเราจะเรียกว่าโฮมเพจ หรือว่าเป็นหน้าหลักที่ไม่ว่าใครก็ตามเนี่ยที่เข้ามาเจอเว็บไซต์ของเราแล้วเนี่ย เว็บเว็บแรกหรือว่าหน้าแรกเนี่ยเราจะเรียกว่าโฮมเพจนะครับ แต่ว่าด้านในเนี่ยเราจะเรียกว่าเว็บเพจครับ เปิดไปเนี่ยเป็นกี่หน้ากี่หน้ากี่หน้าเนี่ยก็คือเว็บเพจหมดเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อน โอเคไม่เป็นไร อ่ะมาดูกันต่อนะครับ อ่ะเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งพูดถึงเรื่องของโฮมเพจเลยนะครับ อ่ะ คำที่เจ็ดนะครับก็คือว่าโฮมเพจครับโฮมเพจก็คือเหมือนที่เราพูดกันเมื่อกี้ก็คือเป็นลักษณะเหมือนเหมือนหน้าปกของเว็บไซต์ของเราแหละเป็นหน้าหลักของเรานะครับ คำที่อ่าคำต่อมานะครับคำที่แปดนะครับก็คือคำว่า link ครับ link ก็คือเป็นลักษณะของ การเชื่อมโยงครับเป็นการเชื่อมโยงลิงก์ก็คือเป็นจุดหรือว่าตำแหน่งที่เราจะเอาไว้สำหรับการเชื่อมโยงไปยังตำแหน่งที่ต่างๆไม่ว่าจะในเว็บไซต์เดิมหรือว่าไปหาเว็บไซต์อื่นนะครับ เนาะ อันนี้ก็คือ อ่าคำศัพท์ต่างๆครับ คราวนี้ในส่วนของการใช้อินเทอร์เน็ต เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันเราใช้อินเทอร์เน็ตแบบของ เขาเรียกไงดีแบบของใช้ผ่านมือถือเนาะคือ อ่าพอจะเข้าใจว่าสถานการณ์เนี่ย บ้านแต่ละบ้านเนี่ยไม่ไม่ได้มีคอมกันทุกบ้านเพราะฉะนั้น อันเนี้ย เราจะเราจะมีคลิปวิดีโอให้ดูนะครับเพื่อจะให้เห็น ลักษณะกระบวนการแบบคร่าวๆแต่เราไม่เจาะจงว่าจะใช้เป็นแบบของ คอมพิวเตอร์หรือว่าแบบของมือถือนะครับเพราะฉะนั้นได้หมดทั้งคู่เลยนะได้หมดทั้งคู่นะครับในส่วนของคลิปนี้ที่ให้ไปนะครับ <coughs> เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูคลิปไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็ถ้านักเรียนมีข้อสงสัยนะครับสามารถคอมเมนต์ในใต้ของคลิปนี้นะครับได้เลยเนาะแล้วก็ ใครที่มีปัญหาการรับชมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้ด้วยด้วยเหมือนกันนะครับเพื่อเราจะได้รู้ถึงข้อมูลนะครับหรือไม่งั้นจะใส่ไปในไลน์กลุ่มก็ได้นะครับเพื่อจะได้รู้ว่านักเรียนเนี่ยเข้าถึงข้อมูลหรือคลิปวิดีโอที่ครูให้เนี่ยได้แค่ไหนเนาะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองดู คลิปวิดีโอกันนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นของ อ่า เป็นเกี่ยวกับการสืบค้นอินเทอร์เน็ตนะครับเนาะ อืมครูไม่มั่นใจในส่วนของชื่อของเขาอะแต่ให้ดูเลยนะครับว่านี่คือนี่คือเว็บไซต์ของเขาที่เขาที่เราหามาจากใน YouTube เลยนะเนี่ยคนนี้นะครับ โอเคครับมาเรามาเริ่มกันเลย
มีข้อมูลอยู่มากมาย รอให้เราไปค้นหาแล้วใช้ประโยชน์ทั้งเพื่อการเรียนรู้และเพื่อใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็น ข้อความ รูปภาพ วิดีโอ เพลง ซอฟต์แวร์ แผนที่ ข้อมูลบุคคล ข่าว และข้อมูลอื่น ๆ อีกเป็นจำนวนมาก เมื่อมีข้อมูลให้ค้นหามากมายขนาดนี้
อืม
หากเราไม่รู้จักเทคนิค และวิธีการในการค้นหาข้อมูล เราอาจจะไม่ได้ข้อมูลตรงตามที่ต้องการ หรืออาจต้องใช้เวลานานในการที่จะได้ข้อมูลเหล่านั้น เครื่องมือที่ใช้ในการค้นหาข้อมูลบนอินเทอร์เน็ต หรือที่เราเรียกว่า Search Engine เช่น Google Yahoo หรือ Bing จะมีโปรแกรมที่ทำหน้าที่ค้นหาและอ่านข้อมูลจากเว็บไซต์ต่างๆ แล้วจึงจัดลำดับคำค้นหาที่มีในเว็บไซต์เหล่านั้น และนำมาจัดเก็บไว้ในฐานข้อมูล เมื่อเราเข้าไปใช้บริการจากเว็บ Search Engine โดยพิมพ์คำค้นหาที่ต้องการ เช่น ถ้าเราต้องการหาข้อมูลที่เกี่ยวกับ Apple ที่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง เช่น Apple และกดปุ่ม Search ก็จะแสดงผลการค้นหาว่าคำนั้นมีอยู่บนเว็บเพจหน้าใดบ้าง ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือ มักจะพบรายการของเว็บเพจที่มีคำว่า Apple เป็นจำนวนมากมาย โดยอาจได้ข้อมูลทั้งที่เป็นชื่อของบริษัท คน สถานที่ รวมถึงผลไม้ ซึ่งเราคงไม่สามารถเลือกดูทั้งหมดจากรายการเหล่านั้นได้ จึงต้องระบุคำค้นเพิ่มเพื่อให้ได้ข้อมูลที่เราต้องการ เช่น ถ้าต้องการค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับผลไม้ ให้เพิ่มคำว่า fruit อีกหนึ่งคำ เป็น Apple fruit ผลของการค้นหาก็จะได้เว็บเพจที่มีคำว่า fruit และคำว่า Apple ในเว็บเพจนั้นๆ ซึ่งจะพบว่า พบว่าจำนวนเว็บเพจที่ค้นหาได้มีจำนวนลดลง ถ้าเราสนใจหาข้อมูลเกี่ยวกับ Apple ชนิดหนึ่งที่มีคำว่า Fuji ก็อาจจะพิมพ์คำว่า Fuji เพิ่มลงอีกหนึ่งคำ เป็น Fuji Apple Fruit ซึ่งเว็บเพจที่ค้นหาจะต้องมีคำทั้งสามคำนี้ ข้อมูลที่ได้จึงน้อยลงมาก แต่ก็ยังไม่ตรงกับที่เราต้องการ ให้ลองเปลี่ยนเป็นวลี โดยใช้เครื่องหมายคำพูดที่คำว่า Fuji Apple ก็จะพบว่าผลของการค้นหาแสดงให้เราเห็นเฉพาะข้อมูลที่เกี่ยวกับฟูจิที่เป็นผลไม้สายพันธุ์หนึ่งของ Apple ตามที่ต้องการ หลักการที่สำคัญในการค้นหาข้อมูลให้ตรงกับที่เราต้องการได้อย่างรวดเร็วนั้น เราต้องคิดก่อนว่าคำที่ต้องการค้นหานั้นเกี่ยวกับอะไร ลองเขียนคำสำคัญเพื่อใช้ในการค้นหา และหาความสัมพันธ์ของคำเหล่านั้น เช่น ถ้าต้องการหาข้อมูลของสถานที่ที่มีคำว่ากุหลาบ และใช้ค้นหาแค่เพียงคำว่ากุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลเกี่ยวกับกุหลาบที่เป็นดอกไม้เป็นจำนวนมาก รวมอยู่กับข้อมูลเว็บเพจที่เป็นชื่อคน บริษัท และสถานที่ ให้ลองจำกัดผลการค้นหาโดยเติมเครื่องหมายลบ หน้าคำว่า ดอก ต่อจากคำว่า กุหลาบ เราก็จะได้ผลการค้นหาที่เป็นข้อมูลของเว็บเพจที่ไม่เกี่ยวกับดอกไม้ ซึ่งจะช่วยให้เหลือผลการค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่เราต้องการง่ายขึ้น นอกจากนั้นเรายังสามารถกรองข้อมูลการค้นหาเพื่อให้ได้ผลตรงกับความต้องการมากยิ่งขึ้นด้วย การระบุขอบเขตของการค้นหาเพิ่มเติม ได้แก่ การกำหนดประเภทของเว็บไซต์ ชนิดของไฟล์ และการเฉพาะคำค้นที่ปรากฏในหัวเรื่องของเว็บไซต์เป็นต้น ถ้าเรารู้ว่าเว็บไซต์ที่เราค้นหาเป็นเว็บไซต์ประเภทใด ให้พิมพ์คำว่า site colon และตามด้วยชื่อโดเมน หรือประเภทของเว็บไซต์นั้นๆ เช่น ถ้าเราต้องการค้นหาคำว่ากุหลาบ เฉพาะเว็บไซต์ของสถานศึกษาในประเทศไทย ให้พิมพ์คำว่า กุหลาบ site colon ac th ถ้าเราต้องการค้นหาเว็บไซต์ที่มีคำว่ากุหลาบ อยู่ในหัวเรื่องของเว็บไซต์ ให้พิมพ์ intitle colon กุหลาบ หรือถ้าต้องการค้นหาข้อมูลโดยสนใจเฉพาะประเภทของไฟล์ เช่น ไฟล์เอกสารที่เป็น พี ดี เอฟ หรือไฟล์ พี พี ที ของโปรแกรม PowerPoint เราก็สามารถระบุชนิดของไฟล์ที่ต้องการได้ โดยพิมพ์ file type colon แล้วตามด้วยชนิดของไฟล์ เช่น file type colon พี ดี เอฟ เว้นวรรคกุหลาบ หรือ file type colon พี พี ที เว้นวรรคกุหลาบ เป็นต้น จะเห็นว่าการค้นหาข้อมูลที่มีอยู่มากมายบนอินเทอร์เน็ตนั้น ไม่ใช่เป็นเรื่องยาก เพียงแค่เรารู้คำสำคัญเกี่ยวกับเรื่องที่เราต้องการค้นหา และเมื่อพบผลการค้นหาจำนวนมาก ก็อาศัยความสัมพันธ์ของคำและเทคนิคเพื่อกลั่นกรองผลการค้นหาให้แคบลง เพียงเท่านี้การค้นหาข้อมูลบนโลกอินเทอร์เน็ตของเราก็กลายเป็นเรื่องที่ง่าย สะดวก รวดเร็ว และแม่นยำอีกด้วย
อืม อ๋ออันนี้เป็นของมหาลัยศรีนครินทร์นะครับ
อยากขายของออนไลน์ให้ลูกค้า สามร้อย ล้านคนบนตลาดค้าปลีกที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ใจเย็นครับ
อเมซอน ดอท คอม ไม่ใช่การซื้อมาขายไปแล้วไปแพ็คส่งนะ
อ่ะนะครับโอเคนะครับอันนี้เป็นของ
ครับ อันนี้คือมีแบรนด์สินค้าเป็นลิขสิทธิ์ของคุณเอง
ยังไม่จบยังไม่จบ
แล้วพา
ยังไม่ยอมจบแฮะ อ่าโอเค งั้นขอปิดเลยแล้วกันนะครับ อ่า แป๊บนึงนะครับ อ่าโอเคครับ เมื่อกี้นะครับเราเรียนรู้กันเกี่ยวกับ <coughs> การใช้งานการ search ไปแล้วนะครับ คราวนี้เนี่ยเราจะมาดูถึงงานที่เราจะมาคุยกันถึงวันนี้นะครับ แน่นอนครับ วันนี้เนี่ย เราจะให้นักเรียนทดลองการสืบค้นดูนะครับ การสืบค้นด้วยคำต่างๆเนี่ยมันมีความแตกต่างกันมหาศาลเลยนะครับ วันนี้ยกตัวอย่างให้ดูเฉยๆเนาะนะครับ การสืบค้นนะครับโดยหลัก นี่เช่นวันนี้ครูจะสืบค้น คำว่า วันนี้วันนี้จะให้จะให้เป็นงานไปเลยแล้วกันนะครับ จะให้เป็นงานไปเลย ในตัวงานของครูที่จะให้นะครับ เนาะ โอเคเดี๋ยวแป๊บนึงนะ นะครับแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ตัวไหนเนี่ย ตัวนี้ โอเค <coughs> นะครับ อันนี้ส่วนของการทดลองนะครับ เดี๋ยวจะทำการทดลองให้นักเรียนดูนะครับว่า เวลาที่เราเข้าไป สืบค้นนะครับ เช่น วันนี้เราจะสืบค้นเรื่องเกี่ยวกับผักสวนครัวนะครับ เราก็พิมพ์คำว่าผักสวนครัวเข้าไปนะครับ ผักสวนครัว อ่า ถ้าพิมพ์คำว่าผักสวนครัวนะครับ เราจะเจอ อ่า เราเจอเว็บไซต์อยู่ประมาณ ยี่สิบหก ล้านนะครับ ยี่สิบหก ล้านเว็บไซต์นะครับ ที่เขาให้บริการพวกนี้อยู่นะครับ โดยข้อมูลต่างๆนะครับ เราจะเห็นว่า ถ้าเราพิมพ์คำว่าผักสวนครัวอย่างเดียวเนี่ย ก็จะมีตั้งแต่ว่าผักสวนครัวอายุสั้นปลูกยังไง ผักสวนครัวโตไวปลูกยังไง ผักสวนครัวแบบ ประเภทของผักสวนครัวต่างๆนะครับ แม้แต่กระทั่ง อ่า ผักสวนครัวมงคลอะไรก็มีนะ ผักมงคลอะไรก็มีนะครับ อ่ะ คราวนี้เราจะลอง เพิ่มเข้าไปดูนะครับว่า การปลูกผักสวนครัวเราจะเป็นยังไง อุ้ย อีกแล้ว อ่า ถ้าการปลูกผักสวนครัวปุ๊บ มันจะมีการจำเพาะเจาะจงลงไปอีกครับ จาก จากเมื่อกี้เนาะ จะมีการจำเพาะเจาะจงเกี่ยวกับการปลูกอย่างเดียวแล้วครับ มีตั้งแต่ส่วนของ วิดีโอนะครับ ว่าเราจะปลูกอย่างไรนะครับ ผักสวนครัวเนี่ย แต่ละประเภทปลูกอย่างไร มีการสร้างรายได้ได้อย่างไรนะครับ นอกจากนั้นปุ๊บ เดี๋ยวนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนี้นี่ผักสวนครัวเนี่ยน่าสนใจนะ เพราะว่า <coughs> อ่า การ เพราะว่าการขนส่ง การขนส่ง การซื้ออาหารต่างๆ มันเริ่มมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราปลูกผักกินเองที่บ้านนะครับ ได้ประโยชน์ทั้งในส่วนของร่างกายนะครับ เพราะว่าผักที่เราปลูกเราไม่ใส่พวกยาฆ่าแมลงอะไรต่างๆอยู่แล้วนะครับ อ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือ ในเมื่อมันสะอาดครับ อ่า ผักที่มันสะอาด ผักที่มันสดเนี่ยครับ มันจะ มันจะช่วยทำให้ร่างกายเราโอเคขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อผักที่อยู่ในตลาดเนี่ย ความเป็นไปได้สูงเลยที่เขาจะรับซื้อผักต่อมาจาก ต่อมาจากคนพ่อค้าอีก พ่อค้าคนกลางนะครับ ซึ่งผักที่เขาใช้เนี่ย เป็นผักที่มันไม่มีประสิทธิภาพเนาะ เออ ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่ว่ามันมีสารเคมีหรือว่ามียาฆ่าแมลงอยู่เป็นจำนวนมากนะครับ ก็ ลดความเสี่ยงไปได้เยอะครับ แถมที่ไม่ ที่ประหยัดก็คือ แถมที่จะทำให้เราดีขึ้นก็คือประหยัดนะครับ แน่นอนเพราะเราไม่ต้องซื้อ อ่า ใช้จ่ายในการซื้อพวกผักมาละ เราปลูกเองได้อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนวิธีการปลูกเข้าไปอีกครับ โอ้ นี่นะครับ เยอะมากเลยนะครับ และต่อมาครับ คำต่อไป เราลองมาดูคำว่า ประโยชน์ของผักสวนครัว เนี่ยมีมาให้เลย คลิกเลย นะครับ อันนี้ก็จะจำเพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับว่า ประโยชน์ของผักสวนครัวเนี่ยนะครับมันมีอะไรบ้าง แต่ละแต่ละอย่างที่เราปลูกปลูกกันเนี่ยมันช่วยให้ร่างกายเราได้รับได้รับประโยชน์อย่างไรนะครับ นี่คือคำจำเพาะ สามแค่สามแค่สามกลุ่มนะครับสามกลุ่มคำที่ใช้เท่านั้นนะครับ นั่นแปลว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้อะไรที่มันจำเพาะเจาะจงลงไปอีกให้เราจำเพาะ จัดลงไปอีกครับว่าทำยังไงเราถึงจะได้เห็นกระบวนการหรือว่า เห็นสิ่งที่เราต้องการได้อย่างแน่ชัดขึ้นนะครับโดยการใช้คำต่างๆวันนี้นะครับครูก็ครูก็มีอ่า แน่นะครับ แป๊บนึงนะ นะครับ วันนี้ครูก็มีในส่วนของใบงานนะครับมาให้ดูเนาะใบงานตรงนี้นะครับให้นักเรียนทำการสืบค้นข้อมูลครับโดยการใช้มือถือใช้ ใช้มือถือแหละง่ายสุดใช้มือถือใช้คอมพิวเตอร์นะครับสืบค้นเข้าไปโดยใช้คำค้นสามคำนี้ครับเหมือนกับที่ครูทำให้ดูเมื่อกี้เลยหนึ่งก็คือคำว่าผักสวนครัวเฉยสองคำว่า ปลูกผักสวนครัวสามคำว่าประโยชน์ผักสวนครัวนะครับ สามอันเนี้ย มัน มันให้ปริมาณข้อมูลมาขนาดไหนให้ปริมาณข้อมูลมาแบบไหนบ้าง ยกตัวอย่างเนาะ อย่างเช่นนะครับ ถ้าเกิดนักเรียนใส่แต่ผักสวนครัวเนี่ยนั่นก็จะเจอประเภทของผักสวนครัวใช่ไหม นะครับผักสวนครัวที่นิยมปลูกอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียน search หาคำว่าปลูกผักสวนครัว นักเรียนก็จะได้เป็นพวกผักสวนครัวที่เขานิยมปลูกกันครับแล้วก็ วิธีการปลูกผักสวนครัวแบบต่างๆครับ อุ้ย เดี๋ยวจะกลายเป็นเฉลยหมดไปนะครับงั้นในส่วนของนักเรียนทำการสืบค้นเลยนะครับข้อมูลต่างๆเนาะ นะครับแล้วเขียนมาส่งครูด้วยนะครับถ่ายเขียนข้อมูลต่างๆเนี่ยเข้ามาส่งในตัวของ อ สมุดนะครับในสมุดถ้าเกิดไม่มีสมุดวิทยาการคำนวณก็ใช้สมุดวิทยาศาสตร์แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะครับครูจะรอตรวจแล้วก็รอดูของผลงานของเด็กทุกคนเลยนะครับอย่าลืมเขียนชื่อมาด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยจะไม่รู้ว่าชิ้นงานนั้นเป็นของใครนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ ของ ครูก็มีเนื้อหาที่ ที่จะมอบให้กับนักเรียนเท่านี้นะครับ อยากจะฝากจริงๆเลยก็คืออยากจะท้ายสุดนี้นะครับก็อยากจะฝากนักเรียน ช่วยดูแลสุขภาพตัวเองนะครับแล้วก็ พยายามทำใบงานต่างๆนะของทุกๆวิชาเลยนะครับเพราะว่าในทุกๆวิชาเนี่ยเขาจะใช้ใบงานของนักเรียนเนี่ยในการเก็บคะแนนนะครับถ้าเกิดไม่มีใบงานก็แปลว่านักเรียนไม่ได้เข้าเรียนถ้านักเรียนไม่เข้าเรียนนักเรียนก็ไม่มีคะแนนเมื่อนักเรียนไม่มีคะแนน การที่จะให้เลื่อนชั้นขึ้นไปหรือว่า หรือว่าผลคะแนนในของเทอมหน้าเนี่ยมันก็จะทำการฉุดคะแนนของนักเรียนนะครับเพราะฉะนั้นหวังไว้จริงๆเลยว่า นักเรียน อย่าอย่าประมาทนะครับอย่าประมาทอยู่บ้าน มีใบงานทำใบงานนะครับ ช่วยพ่อแม่ทำงานนะครับก็อย่าเอาแต่เล่นเกมเนาะนะครับก็หวังว่าเราจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ หวังว่าถ้าเกิดสถานการณ์ที่ดีขึ้นเนาะจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับ งั้นสำหรับสำหรับวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ